พี่แพนคะวันนี้อะไรยังไงคะมาร่วมงานกับ
วันนี้ก็มาให้กำลังใจค่ะมาให้กำลังใจน้องๆทั้ง 12 คนค่ะ เพราะว่ามีโอกาสได้เข้าไปร่วมแชร์ประสบการณ์ของการทำงานกันในบ้านด้วยนะคะ อยู่วันหนึ่งก็ มีทั้งพี่หน่องแล้วก็มีพี่ไก่ด้วยนะคะ ก็ไปเรียกว่าได้พูดคุยกับน้องๆกัน วันนี้ก็เลยมีโอกาสได้มาร่วม แสดงความยินดีด้วยกับก้าวแรกในการทำงานนะคะ ซึ่งเห็นแล้วต้องบอกเลยว่าประทับใจมาก แล้วก็ คือดีใจที่ได้มาเห็นทุกๆคนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับโอกาสต่อๆไปที่เขาจะได้รับ ซึ่งก็วันนี้บอกว่าแฟนๆแบบเยอะมากจริงๆ
ค่ะ
เห็น
ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เรา
พัฒนาการของเด็กเป็นยังไงครับตั้งแต่วันที่เราเข้าบ้านแบบ
เราก็ได้ติดตามเขาจริงๆจากในทีวีนะคะเราก็ได้เห็นว่าเขามีความตั้งใจมากๆในการทำตามความฝันของทุกๆคนอยู่แล้วนะคะ
อะฮะ
แล้วเขาก็มีคุณครูที่ดูแลกันอยู่แล้ว เราก็เป็นเหมือนกับแฟนคลับเนาะแฟนๆที่ดูติดตามกันว่าเอ้ยแต่ละวันเขาทำอะไรบ้างมีเรียนอะไรบ้างทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนมาถึงวีคสุดท้ายที่เขาประกวดกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คงต้องแสดงความยินดีด้วย
ค่ะซึ่งก่อนหน้านี้เรามีข่าวว่าจะเตรียมย้ายช่องหลายๆคนก็เลยมองว่าช่องนี้หรือเปล่าเป็น target ที่เราเลือก
มา ร่วมงานหรือเปล่า
จริงๆกับ True เองเนี่ยมีโอกาสได้ร่วมกิจกรรมกันหลายครั้งเหมือนกันทั้งแบบงานการกุศลด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะกิจกรรมแบบดีๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะก็ถ้ามีโอกาสอะไรเราก็ยินดีที่จะมาร่วมงานกันอยู่แล้วค่ะก็
ทางผู้ใหญ่ได้มีทาบทาม ให้มาร่วมงานทางช่องไหม
ณตอนนี้คงเป็นพรีเซนเตอร์ของ Smart True ล่าสุดที่เราเพิ่งได้เปิดตัวไปนะคะก็ทั้ง6คนก็คงเป็นโปรเจกต์นั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าจะมีโอกาสอะไรต่อๆไปก็เดี๋ยวฝากติดตามชมแล้วกันค่ะ
อย่างนี้จะมีโอกาสได้เห็นพี่แพนโชว์ฝีไม้ลายมือในช่องนี้บ้างไหม
ละครอะไรเงี้ย ติดต่อมาบ้างยัง
ก็ณตอนนี้ยังไม่ได้มีอะไรนะคะก็ยังไงเดี๋ยวฝากติดตามแล้วกันว่าจะเป็นยังไงซึ่งก็แพนว่าก็เป็นอีกหนึ่งความหลากหลายเนาะที่เราจะมีโอกาสได้ทำเช่นกันค่ะ
ผู้ใหญ่มีทาบทามลงละครไหมเพราะว่าช่องนี้เขาก็ทำละครเยอะ อะฮะ
ก็ฝากติดตามแล้วกันค่ะ
ก็แปลว่า
พี่แพนพูดแบบนี้มันเหมือนมีลุ้นๆว่าแบบจะเห็นพี่แพนในช่องทรูหรือเปล่าแบบมาร่วมงานกับพี่ทรูหรือเปล่าละครอะไรอย่างเงี้ยพี่แพน
ณตอนนี้เป็นช่อง7นะคะก็ <laughs> มีละครยังไงฝากติดตามก่อนแล้วกันแต่ว่าณโอกาสต่อๆไปอะค่ะก็เดี๋ยวรอดูเพราะว่าอย่างที่บอกว่ายังมีตัวโฆษณาที่เราก็จะเปิดตัวไปแล้วเนี่ยก็จะมีตัวที่เราถ่ายออกไปเนี่ยมาให้ได้ชมกันก็คงปีหน้านะคะก็เดี๋ยวคงอาจจะมีโปรเจกต์อะไรต่อเนื่องกันก็เดี๋ยวรอดูค่ะ
แล้วทางในสัญญาทางช่อง7นะครับเราผู้ใหญ่ได้เรียกคุยหรืออะไรยัง
ก็มีการคุยกันอยู่เรื่อยๆนะคะก็เดี๋ยวยังไงฝากติดตามแล้วกันค่ะ
พี่แพนเองในละครบอกว่าผู้ใหญ่เคยจะมีทาบทามเรื่องต่อไป อันนี้มีการคุยกัน
หมายถึงที่ไหนนะคะ
ทางช่อง7ป่ะคะ
ช่อง 7ค่ะที่บอกว่าผู้ใหญ่
อย่างนี้เราจะรับไหมคะ
ติดต่อว่าเรื่องต่อไปที่พี่แพนมีคิวอยู่อันนี้ได้พูดคุยกันบ้างหรือยังคะ
ก็จริงๆมันก็อยู่ตามกำหนดของเวลาด้วยมั้งคะแล้วก็รักเล่เองเพิ่งปิดกล้องด้วยอะไรเงี้ยค่ะซึ่งมันก็ข้ามมาจนถึงช่วงสิ้นปีก็เดี๋ยวคงต้องดู ในช่วงระยะเวลาและความเหมาะสมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
น้อยเองหนักใจบ้างไหมคะเจอกี่ครั้งกี่ครั้งก็ถามถึงเรื่องการย้ายช่อง
ไม่ได้หนักใจค่ะเราก็ทำงานซึ่งกันและกันเนาะก็เราก็ บอกความเคลื่อนไหวกันอยู่เสมออยู่แล้วนะคะก็ถ้ามีอะไรเราคงได้บอกกัน
ตอนนี้สัญญากับทางช่อง7ยังเหลือประมาณเท่าไหร่พี่แพนอีกนานแค่ไหน
ประมาณหนึ่งค่ะ
หลายๆคนก็มองว่าแบบพี่แพนเนี่ยย้าย
<laughs>
ย้ายแน่นอน
แน่นอน
ค่ะ
สำหรับพี่แพนคิดยังไงบ้างคะกับ
โอ๊ย อย่าพูดอย่างนั้นเลยค่ะจริงๆแล้วมันก็คือการทำงานเนาะก็ถ้าเราจะมีโอกาสได้ ทำอะไรต่อๆไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่าเป็นการทำงานเพื่อให้คุณผู้ชมได้ชมผลงานของเราอยู่แล้วนะคะตรงไหนก็คือการทำงานที่ดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามผลงานของเราแล้วกัน
เรียกได้ว่าต้องติดตามกันต่อไปไม่ใช่ไหมคะว่าจะไปยังไงต่อทิศทางไหน
ติดตามว่าละครจะเป็นยังไงอย่าเพิ่งอย่าคิดเลยว่าจะไปตรงไหน <laughs> ก็ฝากติดตามผลงานก่อนแล้วกันนะคะ
เอาแพนเค้กล่าสุดเห็นมีเป็นผู้จัดละครเอ้ยจัดเวทีประกวดเด็กเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็จัดมาเป็นปีที่ 3 แล้วค่ะกับ Kid Angel Contest คือเราค้นหาเด็กดีมีจิตอาสาคืออยากให้น้องๆ 5-9 ขวบในช่วงวัยที่กำลังแบบสวยใสน่ารักสมวัยเนี่ยเขาได้มามีโอกาสได้มาแสดงความสามารถพิเศษกัน เราไม่ได้เน้นเรื่องการแข่งขันแล้วก็ไม่ได้เน้นเด็กๆที่แบบเดินสายประกวดหรือว่าแบบเชี่ยวชาญอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราอยากได้น้องๆที่เขาเป็นตัวของตัวเองจริงๆบางคนอาจจะแค่มาพูดความในใจเกี่ยวกับแม่มาร้องเพลงมายืนเฉยๆแนะนำตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็อยากเห็นความน่ารักของเขาตรงนั้นซึ่งเราก็มีความคิดว่า สิ่งเหล่านี้ค่ะเมื่อน้องๆเขาโตไปเขาก็จะได้ไปให้โอกาสดีๆเหล่านี้กับคนอื่นด้วยเช่นกันซึ่งรายได้ส่วนหนึ่งก็เหมือนเดิมเราก็มอบให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กค่ะก็เป็นการทำการกุศลด้วยแล้วก็เป็นบรรยากาศของครอบครัวด้วยค่ะ
เห็นวันนี้ก็เหมือนมีถ่ายแบบถ่ายโปสเตอร์อะไรกันใช่ไหมครับเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะวันนี้ถ่ายปฏิทินค่ะกับน้องๆที่เราลงชื่อกันไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะว่าใครที่สมัครในช่วงกี่คนกี่คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะได้มาร่วมถ่ายปฏิทินของปีนี้กันซึ่งวันนี้ก็เพิ่งเสร็จเรียบร้อยเมื่อกี้เนี้ยค่ะก็ เหมือนจับปูใส่กระด้งมากเด็กๆตั้งแต่แบบ3 4 5 6จนไปถึง9ขวบนะคะก็ได้บรรยากาศได้ความหลากหลายแต่เราก็อยากให้เห็นความน่ารักตรงนั้นของเด็กๆกันซึ่งก็เป็นส่วนของ Charity ด้วยก็เดี๋ยวรอชมนะคะอาจจะได้เห็นกันภายในสิ้นปีนี้แน่นอนค่ะ
ค่ะพี่แพนขอย้อนกลับไปนิดนึงความสามารถดูหลากหลายเราน่าจะเป็นนักแสดงอิสระไหมคะ
ก็กลับไปคิดดูก่อนเนาะ <laughs> แต่ว่าณตอนนี้ก็สิ่งที่เราทำอยู่ก็ถือว่าเต็มที่ค่ะแล้วก็ทำได้ดีที่สุดแล้วเราก็มีความสุขในสิ่งที่เราทำอยู่เนาะแล้วเราก็ได้รับโอกาสดีๆจากทางช่องมาเสมออยู่แล้วนะคะยังไงก็ถ้าจะมีอะไรต่อๆไปก็ฝากติดตามชมแล้วกันค่ะ
โอเคนะคะ